คุณผู้ชมกำลังอยู่กับช่วงเวลาของรายการพิเศษฝ่าวิกฤตน้ำท่วมค่ะที่ ThaiPBS ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศนะคะและเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะผู้ประสบภัยท่านไหนนะคะต้องการความช่วยเหลือผ่านทางสถานีของเราสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่รายการฝ่าวิกฤตน้ำท่วมนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นความพยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีพื้นที่ตามรับลุ่มภาคกลางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในขณะนี้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่จะต้องเฝ้าระวังกันเพิ่มเติมแล้วก็เป็นจุดที่ทางสปภ.นั้นประกาศแล้วนะคะว่าจะต้องเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นก็คือพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีที่ได้รับน้ำโดยตรงมาจากพื้นที่ของจังหวัดอยุธยานะคะซึ่งจังหวัด ปทุมธานีนั้นนับว่าเป็นปราการด่านสำคัญค่ะก่อนที่น้ำจะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครจากข้อมูลของจังหวัดปทุมธานีมีประชากรที่สำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม คนนะคะจังหวัดปทุมธานีแบ่งพื้นที่การปกครองเป็นเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอเมืองปทุมธานีคลองหลวงธัญบุรีหนองเสือลาดหลุมแก้วลำลูกกาและสามโคกค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญแล้วก็ยังเป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่สองแห่งนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมนวนครและนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีรวมถึงยังมีโรงงานอุตสาหกรรมกระจัดกระจายอยู่ในตัวพื้นที่อำเภอต่างๆโดยเฉพาะเขตอำเภอคลองหลวงที่มีโรงงานอุตสาหกรรมหนาแน่นมากที่สุดค่ะ จังหวัดปทุมธานีเป็นปราการด่านสำคัญในการรับน้ำก่อนที่มวลน้ำทั้งหมดจะไหลไปที่กรุงเทพมหานครซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปทุมธานีเกิดจากการพังทลายของการคันกั้นน้ำหลายจุดเพราะว่าไม่สามารถต้านทานกระแสและแรงดันของมวลน้ำได้ไหวทำให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนในหลายพื้นที่นะคะสถานการณ์ที่วิกฤตอยู่ในขณะนี้ก็คือพื้นที่ของอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะมีความพยายามที่จะเร่งกู้คันกั้นน้ำและประตูกั้นน้ำกันอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ประสบผลน้ำทะลักเข้ามาถึงคลองเชียงรากแต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะพื้นที่บริเวณนั้นค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะแต่ว่าก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการเดินทางสัญจรเพราะว่าถนนสายเชียงรากนั้นได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักและมีหลายจุดที่ถนนขาดไปแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะปัญหาที่คุณจิรชาตาได้บอกไปนะคะก็คือพังกั้นน้ำได้ คันกั้นน้ำนั้นได้พังลงมานะคะนั่นก็ส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนแล้วค่ะโดยในส่วนของคันกั้นน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายที่อำเภอสามโคกค่ะพังมาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถเร่งไม่สามารถเร่งซ่อมแซมได้นะคะแล้วก็ยังพบแนวรั่วใกล้เคียงกันอีกหลายจุดด้วยคุณณดิศราคินิมานเกาะติดสถานการณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้ากับคุณณดิศราค่ะคุณณดิศราเชิญค่ะ
ค่ะคุณเบญจมารันคะทีมถ่ายทอดสดของเรานะคะพยายามที่จะเข้าไปรายงานสถานการณ์การเร่งกู้ประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายค่ะแต่ว่าเมื่อเดินทางเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะคะก็ต้องพบกับสภาพที่เห็นคือบางจุดนั้นมีน้ำกระแสน้ำค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ท่วมสูงทำให้เรานั้นไม่สามารถเข้าไปได้จึงต้องตัดสินใจหยุดรายงานสถานการณ์ขึ้นที่นี่ค่ะชาวบ้านบอกว่าน้ำบริเวณจากด้านหลังนี้นะคะนอกจากที่มาทางด้านของคลองป่าฝ้ายที่พังลงเมื่อคืนนี้แล้วยังมีคันกั้นน้ำอีก สองถึงสาม จุดที่พังในช่วงสายของวันนี้นะคะขณะที่บริเวณของวัดตำหนักเองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่วิกฤตค่ะชาวบ้านแถวนั้นยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วค่ะ ช่างภาพเข้าไปบันทึกภาพบริเวณของวัดตำหนักซึ่งเป็นจุดวิกฤตนะคะที่คันกั้นน้ำได้พังลงแม้เมื่อคืนจะมีความพยายามในการซ่อมแซมนะคะแต่เมื่อซ่อมได้ก็พังลงอีกบ้านหลังนี้นะคะหลังจากคันกั้นน้ำพังก็กลายเป็นทางผ่านของน้ำไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยต่อไปได้ก่อนหน้านี้นะคะมีรถกระบะที่จอดอยู่บริเวณนี้ก็ถูกน้ำพัด จุดนี้นะคะจากภาพที่เห็นจะเห็นว่าสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงตรงนี้นะคะต้องปล่อยให้น้ำไหลผ่านและท่วมพื้นที่บริเวณนั้นค่ะชาวบ้านบอกว่าไม่มีกระสอบทรายและมีไม่เพียงพอและคงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกพร้อมทำใจรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นความเสียหายกินวงกว้างจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอันตรายซึ่งต้องให้ชาวบ้านนั้นอพยพออกจากพื้นที่ด้วยค่ะ ประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายที่พังลงตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนนี้อย่างที่คุณเบญจมารันได้บอกไปนะคะกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วค่ะที่เจ้าหน้าที่มีความพยายามที่จะซ่อมประตูระบายน้ำจุดนี้แต่ในขณะนี้ก็ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ค่ะซึ่งทีมข่าวของเราอีกทีมหนึ่งนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจก็พบว่านอกจากประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายแล้วบริเวณใกล้กันยังมีคันกั้นน้ำที่พังลงอีก สองถึงสาม จุดค่ะ ชาวบ้านช่วยกันพยายามดึงชายคนนี้พร้อมรถจักรยานยนต์ขึ้นมาหลังชายคนนี้นะคะขับรถจักรยานยนต์ผ่านจุดคันกั้นน้ำพังจนไม่สามารถต้านแรงน้ำได้คันกั้นน้ำบริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดใกล้กับวัดคลองป่าฝ้ายที่พังลงเมื่อคืนนี้ค่ะโดยสถานการณ์บริเวณนี้นะคะก็มีอีกหลายจุดเลยทีเดียวค่ะที่คันกั้นน้ำไม่สามารถต้านแรงของน้ำได้จากกระสอบทรายกั้นแม่น้ำที่พังลงอีกจุดใกล้วัดป่าฝ้ายตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีก็ยังมี บริเวณใกล้เคียงกันนะคะที่เจ้าหน้าที่นั้นพยายามเร่งกู้อยู่ค่ะโดยจุดที่ใหญ่ที่สุดนะคะห่างจากเขื่อนกั้นระบายน้ำวัดป่าฝ้ายอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะจุดนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะเร่งนำกระสอบทรายมาถมเพื่อกู้แต่ก็ยังไม่สามารถแก้สถานการณ์ได้อีกเช่นกันค่ะน้ำในจุดนี้บางช่วงไหลแรงและเข้าพื้นที่ทุ่งข้างชุมชนแต่บางจุดนะคะก็เป็นบ้านประชาชนทำให้หลายคนต้องเร่งอพยพขณะที่การเร่งซ่อมประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายนั้นก็ยังคงมีการซ่อมแซมอยู่ค่ะ แล้วก็ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคุณปิยดาฉันทกลางนะคะได้ลงเรือตรวจสถานการณ์น้ำและระดับน้ำในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งจุดนี้มีความน่าเป็นห่วงอยู่สองจุดค่ะคือประตูระบายน้ำปากคลองบางหลวงเชียงรากที่ก่อนหน้านี้ต้านกระแสน้ำไม่ได้แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งกู้ซ่อมแซมซึ่งหากทั้งสองจุดนี้มีปัญหาอีกจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ
ทางอบตบ้านกลางเนี่ยก็ได้ความร่วมมืออย่างดีนะฮะทั้งบ้านกลางทั้งบางกะดีตอนนี้พยายามที่มาช่วยกันระดมสูบน้ำออกนะฮะซึ่ง วัดมะขามกับกับวัดสันเจ้าอยู่ติดกันนะครับตอนนี้ผมก็ระดมกำลังตำรวจเข้ามาอยู่ที่วัดมะขามนะหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับร่วมกับชาวบ้านเพื่อกู้ในจุดนี้ให้ลงไม่ได้เนี่ยก็ให้พังไม่ได้นะครับ
อีกจุดหนึ่งค่ะคือปากคลองวัดสำแลอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะขณะนี้ตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาช่วยสกัดกั้นน้ำที่ทะลักเข้ามาและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เป็นต้นทางของคลองประปาหากพังทลายลงนะคะจะทำให้น้ำทะลักท่วมพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานครได้ส่วนการสำรวจส่วนมากในขณะนี้นะคะพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำบางจุดถึงสี่เมตรเลยทีเดียวและในบางจุดพบมีการจำกัดห้ามเรือทุกชนิดสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะอาจเกิดขึ้นขนาดใหญ่นะคะส่วนนี้นะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ของนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีห้าสิบคนที่มีการเฝ้าเวรยามเพื่อดูแลผนังกั้นน้ำบริเวณของวัดมะขามนะคะซึ่งหากบริเวณนี้พังลงก็จะทำให้น้ำทะลักเข้านิคมอุตสาหกรรมบางกระดีค่ะ ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะทางชาวบ้านนั้นก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการหารายได้ในการจับปลานะคะส่วนสถานการณ์น้ำที่จังหวัดปทุมธานีค่ะมีการแจ้งผ่านทางวิทยุสื่อสารของอปพรนะคะว่ามีประตูระบายน้ำชำรุดมากกว่าสามจุดและก็คันกั้นน้ำชำรุดมากกว่าหกจุดค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะนอกจากการเร่งซ่อมแซมประตูระบายน้ำรวมถึงคันกั้นน้ำที่พังแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเฝ้าระวังในจุดอื่นๆที่เหลือริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณเบญจมารันคะ
ค่ะขอบคุณคุณนริศรานะคะซึ่งทางสถานีของเราได้รับรายงานล่าสุดมานะคะบอกว่าคันดินใกล้กับประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวนอกตำบลบ้านปทุมอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนั้นก็ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำทะลักเข้ามา ประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวนอกนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับคลองส่งน้ำดิบไปที่การประปาปทุมธานีด้วยค่ะขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี สั่งระดมกำลังจากทุกแขนงทุกที่ทุกทางนะคะเพื่อที่จะอุดรอยรั่วที่เกิดขึ้นหลายจุดตามแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วนะคะสำหรับที่พื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีมีการร้องขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนถ้าหากว่าใครที่มีความประสงค์จะช่วยเหลือก็ไปพบกันได้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดปทุมธานีเพื่อจะได้ไปขนกระสอบทรายกระจายไปยังจุดวิกฤตต่างๆยังคงมีความพยายามที่จะกอบกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นในจังหวัดปทุมธานีอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะกู้วิกฤตได้แน่นอนว่าน้ำจำนวนมหาศาลก็จะไหลเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วยเพราะว่าปทุมธานีเนี่ยถือได้ว่าเป็นประตูบ้านที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ได้เห็นภาพรวมนะคะของคันกั้นน้ำที่คุณนริศราได้รายงานไปว่ามีมากกว่า หก จุดนะคะที่แตกแล้วก็พังลงค่ะอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือที่วัดถั่วทองนะคะที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ได้เกิดพังลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะทำให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนหนึ่งในนั้นก็คือชาวชุมชนนะคะในหมู่บ้านบัวแก้วค่ะที่อยู่ห่างออกไปนะคะจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถึงหนึ่งกิโลเมตรแต่ว่าน้ำก็ไหลบ่าเข้าท่วมหมู่บ้านของเขานะคะจนสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้วจนต้องอพยพกันนะคะมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะดิฉันพร้อมกับทีมข่าวได้มีโอกาสลงไปนะคะตรวจสอบที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะจึงได้ไปพบนะคะกับคุณณัฐพลบาทเนตรค่ะที่พาสมาชิกในครอบครัวอีกแปดชีวิตหนีน้ำมาจากหมู่บ้านบัวแก้วในตำบลบ้านปทุมอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีกลางดึกค่ะหลังจากได้ยินเสียงพลุห้านัดที่จุดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณฉุกเฉินให้ชาวบ้านนั้นเร่งอพยพออกมาเพราะคันดินกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดถั่วทองพังลงทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างรวมทั้งหมู่บ้านของพวกเขาด้วยค่ะถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรโชคดีที่ครอบครัวนี้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้จำเป็นบางส่วนเอาไว้แล้วนะคะจึงอพยพออกมาทันด้วยความเหนื่อยล้าและไม่รู้ว่าจะไปพักอยู่ที่ไหนพวกเขาขับรถไปแวะพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนเชียงรากก่อนค่ะแต่ไปทราบข่าวจากพลเมืองดีว่าที่อาคารยิมเนเซียมสองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเปิดเป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยจึงหวังพึ่งพานะคะแต่ละคนต้องมาลงทะเบียนก่อนค่ะเพื่อคัดแยกผู้ประสบภัย แล้วก็รับบัตรประจำตัวค่ะเพื่อใช้ในการขอรับสิ่งของอุปโภคบริโภคก่อนที่อาสาสมัครจะยังจะพาไปยังโซนที่พักที่จัดให้ค่ะ
เราเราดีใจที่มีอย่างนี้ คือ คือเราก็ไม่รู้ว่าเรามืดแปดด้านเราจะไปเช่าบ้านเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเช่าตรงไหนที่มันน้ำไม่ท่วม ทีนี้เรามองว่าเราจะเช่าหลังตลาดไทยแต่เราก็ได้ข่าวว่าตลาดไทยน้ำท่วมทำให้เราต้องชะงักอีก แล้วพอดีเมื่อเช้าพลเมืองดีอ่ะเขาบอกว่าที่ศูนย์รับ สองพัน คนเพิ่งมีแค่พันคนเองเราก็เลยรีบมานี่
แล้วก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ครับ
เพราะว่าเรามองว่าตรงนี้ก็สะดวกและพอเราเจอสถานที่อย่างนี้เรามองว่าสบายด้วย สบายกว่าที่เราต้องไปนอนปั๊ม
สำหรับทางด้านอาสาสมัครนะคะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้อธิบายการบริหารจัดการศูนย์พักพิงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยว่าที่นี่จะใช้วิธีการแบ่งโซนต่างๆค่ะและจะชี้แจงให้ผู้ประสบภัยเข้าใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาพักแล้วก็ยังมีแผนที่แสดงอย่างที่เห็นนะคะหลักๆก็คือโซนที่พักค่ะมีโซนห้องพยาบาลที่มีแพทย์แล้วก็พยาบาลหมุนเวียนกันมาประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโซนรับสิ่งของอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็มีโซนรับอาหารด้วยแต่ที่สำคัญก็คือการคัดแยกผู้ประสบภัยเพื่อให้ดูแลได้อย่างเต็มที่
ผู้ประสบภัยที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการที่จะคัดแยก แล้วก็มีการตรวจประเมินก่อนที่จะเข้ามาเบื้องต้นนะครับ เช่นเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ มีอาการเจ็บป่วย มีการบาดเจ็บไหมนะครับ แล้วก็มีบุตรหลานมีเป็นท้องมาไหมหรือเปล่าครับ ก็คือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาในส่วนแรกก็จะมีการ ใช้เชือกสีนะครับ เป็นตัวระบุ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเป็นสีส้มเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมีเด็กมาด้วยเนี่ยเราเนื่องจากเราไม่ได้ผูกเด็กนะฮะเราก็ผูกผู้ใหญ่เพื่อให้รู้ว่าคนคนนี้จะมีเด็กมีเด็กติดเด็กอ่อนมานะแต่ถ้าเด็กที่เหลือช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นสีส้มปกติธรรมดา
อาสาสมัครส่วนใหญ่สะท้อนค่ะว่าผู้ประสบภัยต่างให้ความร่วมมืออยู่ในศูนย์พักพิงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะส่วนสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นก็มีผู้ทยอยมาบริจาคยังขาดบางรายการบ้างนะคะแต่ว่าที่ขาดมากที่สุดตอนนี้ก็คืออาสาสมัครค่ะโดยเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนขณะนี้ยังคงเปิดรับทั้งนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้มาร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยดูแลผู้ประสบภัยในช่วงวิกฤตนี้ค่ะ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นศูนย์จุดหนึ่งนะคะที่เป็นศูนย์อพยพแล้วก็ยังคงต้องการประชาชนที่จะเข้าไปเป็นอาสาสมัครดูแลผู้ที่ได้รับการประสบภัยกันอยู่แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ทางมหาวิทยาลัยนั้นต้องเลื่อนการสอบไล่ออกไปก่อนโดยเฉพาะที่ศูนย์รังสิตนะคะแล้วก็ต้องเลื่อนการสอบตรงเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่เองค่ะขณะเดียวกันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าน้ำท่วมที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทางธุรกิจอย่างรุนแรงค่ะโดยเฉพาะในภาคการผลิตมีโรงงานอุตสาหกรรมอย่างน้อยๆสี่แห่งในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งก็มีการประเมินของทางศูนย์การศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่บอกว่าผลกระทบที่เกิดกับภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น
ค่ะ
อาจจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ แสนล้านบาทเลยนะคะเป็นผลกระทบที่เกิดจากนิคมอุตสาหกรรมทั้งสี่แห่งก็คือสหรัตนนครโรจนะบางปะอินและไฮเทคค่ะก็แบ่งเป็นมูลค่าที่เกิดขึ้นกับภาคการผลิตในนิคมอุตสาหกรรมทั้งสี่แห่งรวมทั้งเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับมูลค่าสินทรัพย์ถาวรเครื่องจักรทรัพย์สินอื่นๆรวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยนะคะขณะเดียวกันเมื่อโรงงานปิดก็มีความกังวลกันว่าคนงานที่ทำงานอยู่หลายหมื่นชีวิตในโรงงานนั้นจะได้รับผลกระทบไปด้วยดังนั้นกลุ่มแรงงานไทยจึงได้รวมตัวกันเปิดศูนย์รับบริจาคสิบศูนย์เพื่อช่วยคนงานจากภัยน้ำท่วมค่ะและได้ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาเพราะว่าหลังจากนี้มีแนวโน้มสูงนะคะที่จะมีการ เลิกจ้างแรงงานจำนวนมากเนื่องจากว่าต้องปิดโรงงานค่ะ เครือข่ายแรงงานไทยช่วยภัยน้ำท่วมออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยเฉพาะแรงงานภาคอุตสาหกรรมแรงงานนอกระบบและเกษตรกรที่ต้องขาดรายได้จึงขอให้รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเฉพาะหน้าทั้งมาตรการระยะยาวแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมต่อผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยรายได้นโยบายส่งเสริมการฟื้นฟูสถานประกอบการถ้าหากว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่ชัดเจนก็มีแนวโน้มนะคะว่าผู้ใช้แรงงานจำนวนมากจะถูกเลิกจ้างจากการปิดโรงงาน พร้อมกันนี้เครือข่ายแรงงานไทยช่วยภัยน้ำท่วมก็ได้เปิดรับบริจาคอาหารและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างเช่นอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคหรือว่างบประมาณเพื่อจัดซื้อของที่จำเป็นทั้งสิ้นสิบศูนย์โดยสิ่งของบริจาคทั้งหมดก็จะนำไปมอบให้กับผู้ใช้แรงงานในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
นี่ก็คือความเสียหายนะคะที่เกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรมนะคะนอกจากนี้ทางด้านนิคมอุตสาหกรรมนะคะยังได้ออกมาเตือนค่ะอีกห้านิคมอุตสาหกรรมที่อาจจะต้องเสี่ยงถูกน้ำท่วมนะคะอย่างที่นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคค่ะน้ำที่ขึ้นมาสูงนะคะระยะเหลืออีกเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นก็จะเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรมแล้วนอกจากนี้ก็มีนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินด้วยนะคะที่อยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาหนึ่งกิโลเมตรอันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพก็มีนิคมอุตสาหกรรมแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะอันนี้จะได้รับผลกระทบมาจากน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำป่าสักก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยค่ะมาดูทางด้านความช่วยเหลือนะคะทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้อนุมัติงบฉุกเฉิน สองพัน ล้านบาทนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะแต่ว่ายังไม่เห็นชอบที่จะประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินขณะที่สปภ.ก็ได้เร่งระบายน้ำและผันน้ำลงทะเลโดยยอมรับว่าจะส่งผลกระทบกับหลายจังหวัดที่เป็นเส้นทางการผันน้ำค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหารือร่วมกันในการผันน้ำเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมเข้าไปตามพื้นที่การเกษตรซึ่งจะทำให้ประชาชนในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีรวมทั้งนครปฐมต้องประสบภาวะน้ำท่วมโดยให้แต่ละจังหวัดที่ได้รับผลกระทบติดตามการแจ้งเตือนภัยขณะที่รัฐบาลจะระดมทุกวิธีในการเร่งผลักดันน้ำลงทะเลเพื่อไม่ให้พื้นที่ที่เป็นทางผ่านถูกน้ำท่วมหนักจนถึงขั้นวิกฤตเหมือนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่จากทางเหนือเนี่ยถ้าน้ำมาจากทางเหนือมากนะครับแล้วก็ฝนตกลงมาอีกมากน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดทั้งสามปัจจัยนี่มันมากระทบกันพอดีเราไม่มีใครที่จะคาดการณ์ได้ว่ามันมันจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับแต่เราก็พยายามที่จะป้องกันให้ดีที่สุดคือขณะนี้ก็คือ ผันน้ำผลักน้ำลงทะเล ผลักน้ำลงทะเลนะครับ
ขณะที่คณะรัฐมนตรีมีมติไม่เห็นชอบกับข้อเสนอที่ให้ประกาศภาวะฉุกเฉินตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะเนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติและไม่อนุมัติให้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ตุลาคมเป็นวันหยุดราชการตามที่บางฝ่ายเสนอนะคะโดยเห็นว่าควรให้หน่วยงานในแต่ละท้องถิ่นพิจารณาเอง สำหรับมติคณะรัฐมนตรีในการฟื้นฟูเยียวยาน้ำท่วมได้ให้หัวหน้าส่วนราชการทุกกระทรวงไปเกลี่ยงบลงทุนร้อยละสิบในงบดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาน้ำท่วมและอนุมัติให้ใช้งบกลางที่เป็นงบฉุกเฉินจำนวน สองพัน ล้านบาทมาใช้ในการป้องกันในส่วนที่ต้องเร่งดำเนินการอย่างรวดเร็วทั้งการสร้างผนังกั้นน้ำการอพยพประชาชนการขนส่งและการผันน้ำค่ะ นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อฟื้นฟูหลังน้ำลด สาม ชุด ประกอบด้วยคณะกรรมการชุดดูแลโครงสร้างด้านพื้นฐาน ฟื้นฟูเส้นทางการคมนาคม บ้านพักอาศัย กรรมการชุดฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร และคณะกรรมการชุดฟื้นฟูด้านสังคมคุณภาพชีวิตและการสร้างงานค่ะ ทั้งนี้ครม.ยังอนุมัติการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเหลือร้อยละ ยี่สิบสาม ในปีหน้าด้วยค่ะ
อุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นได้รับการรายงานข่าวไปทั่วโลกนะคะแล้วก็มีการประเมินว่านี่เป็นอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีที่ไทยต้องเผชิญค่ะซึ่งมีมิตรประเทศหลายประเทศนะคะที่แสดงความจำนงอยากจะให้ความช่วยเหลือมายังพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นแจ้งว่ามิตรประเทศของไทยมีการแสดงความประสงค์บริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วนะคะขณะเดียวกันอุทกภัยครั้งนี้ยังถือเป็นนิมิตหมายอันดีด้วยนะคะที่ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านมาทำงานร่วมกันค่ะโดยผู้นำฝ่ายค้านและนายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือแก้ไขวิกฤตน้ำท่วมที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือว่าสปภ.ก็มีข้อเสนอที่จะให้เปิดคลังสินค้าภายในสนามบินดอนเมืองเป็นศูนย์อพยพด้วยค่ะ ทันทีที่ถึงศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือว่าสปภ.ในสนามบินดอนเมืองผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและนายกรัฐมนตรีก็กางแผนที่ดาวเทียมหารือสถานการณ์น้ำที่กำลังจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเลรวมถึงการช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเปิดพื้นที่คลังสินค้าของสนามบินดอนเมืองเป็นศูนย์อพยพเพราะว่ามีพื้นที่รองรับถึง เจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ชี้แจงการบริหารจัดการปัญหาน้ำท่วมทั้งหมดรวมถึงการประสานกับกทม.เพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะเข้ากรุงเทพแล้ว
อธิบายให้ให้คุณ พิสิทธิ์ฟังนะคะทั้งในเรื่องของภาพรวมแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็รวมถึงขอความร่วมมือในการที่ทำงานกันระหว่างทางด้านของศูนย์สปภกับทางด้านของกทมด้วยค่ะ
คุณอภิสิทธิ์เสนอเสนอแนวทางอะไรที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลไหมคะ
อ๋อเป็นในลักษณะของการสอบถามค่ะแล้วก็เป็นกังวลในเรื่องของว่าในกรณีที่จะมีสำรองในเรื่องศูนย์อพยพหรือเปล่านะคะในแนวทางแนวทางที่ตรงกัน
และหลังจากการรายงานการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อนายกรัฐมนตรีรวมถึงการปฏิบัติการขุดลอกคูคลองของกำลังพลเอกของกำลังพลพลเอกยุทธศักดิ์ประสาทศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวยอมรับสถานการณ์น้ำที่จะเข้ากรุงเทพว่าอาจจะเป็นเหตุให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมพร้อมย้ำด้วยนะคะว่าหากในช่วงสองวันนี้มีฝนตกหนักหรือตกหนักต่อเนื่องก็อาจจะต้องหามาตรการเพิ่มเติมค่ะ
กำลังแยกน้ำออกทั้งทางขวาทางซ้ายทางตะวันออกตะวันตกอยู่แล้ว
รอบกรุงเทพเนี่ยมีจุดไหนที่เสี่ยงที่น้ำจะทะลักเข้ามาไหมฮะ
เวลานี้เรากั้นกั้นไว้ทุกจุดแล้วนะครับ กำลังดำเนินการกั้นไว้ทุกจุดแล้วนะครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำอาจจะมากขึ้นแล้วในช่วงน้ำทะเลหนุนเนี่ยตรงนี้น่า
เดี๋ยวเราดูเรื่องประมาณประมาณปริมาณของน้ำซะก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปริมาณของน้ำเนี่ยถ้าฝนไม่ตก มากขึ้นแล้วจำนวนน้ำไม่มากขึ้น แล้วจำนวนน้ำมีเท่านี้เราเราสามารถจะยันอยู่ครับแต่ถ้ามันบังเอิญมันเกิดฝนตกขึ้นมาภายในสองวัน มันก็จะต้องวางแผนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ
สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้ไม่เพียงทุกภาคส่วนในประเทศเท่านั้นที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศก็แจ้งว่ามีประเทศที่ให้ความช่วยเหลือผ่านมาทางสภากาชาดไทยแล้วสามประเทศได้แก่จีนนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกา พร้อมกันนั้นแสดงเจตจำนงถ้าหากว่าไทยต้องการเฮลิคอปเตอร์เครื่องปั่นไฟและอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็สามารถร้องขอได้ทันทีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมข้อมูลชี้แจงนายกรัฐมนตรีต่อไป
หลังจากที่ภัยนี้ได้เสร็จสิ้นสิ้นสุดลง เราจะฟื้นฟูอย่างไร เราจะอาศัยประสบการณ์ที่เขามีด้วย และการป้องกันในอนาคตว่าเราจะป้องกันอย่างไร ไม่ให้มันเกิดน้ำท่วมอีก เพราะภัยพิบัตินี้เกิดทุกประเทศตอนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนางโสมสุดาลียวนิชอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่าผู้อำนวยการศูนย์มรดกโลกสำนักงานใหญ่ยูเนสโกปารีสแสดงหนังสือส่งหนังสือแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งระบุว่าจะให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือโบราณสถานซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกของไทยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจึงเตรียมทำหนังสือถึงสำนักงานยูเนสโกกรุงปารีสและสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพเพื่อของบช่วยเหลือโดยยูเนสโกแจ้งจะอนุมัติเงินได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับเงินบริจาคจากสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลก และชุมชนไทยในต่างประเทศจำนวน สี่ ล้านบาทเพื่อนำไปมอบให้กับจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมรุนแรงพร้อมชี้แจงว่าเหตุน้ำท่วมครั้งนี้มี ยี่สิบเอ็ด ประเทศที่แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังการเดินทางมายังไทยและ สาม ประเทศประกาศเตือนพลเมืองให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไทยทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศจึงสั่งการไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆชี้แจงถึงสถานการณ์ที่แท้จริงโดยเร็วแล้วค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่านี่เป็นภาพที่คนไทยทุกคนอยากเห็นนะคะคือการร่วมกันบูรณาการกันทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันช่วยฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ค่ะศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนั้นตั้งมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะมีความร่วมมือจากภาคประชาชนเข้ามาด้วยได้เข้าไปตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อให้ความช่วยเหลือค่ะ นายสมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุดและอดีตประธานมูลนิธิกระจกเงาเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้มูลนิธิกระจกเงาและเครือข่าย
ประชาชน และสร้างความ ภาคประชาชน ทำงานกับศูนย์ สป
ได้ตั้งสปภ.ภาคประชาชนค่ะ
ภาครัฐ โดย ที่รับข้อมูล
และระดมอาสาสมัครมาร่วมทำงานกับภาครัฐ
และประสาน
โดยเฉพาะการรับช่วงขอความช่วยเหลือจากศูนย์รับเรื่องร้องเรียนหนึ่ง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 กดห้าของรัฐค่ะ
ในพื้นที่ ช่วย ที่ร้องเรียน ไปยังศูนย์การ
ที่ทางเครือข่ายจะเป็นผู้ประสานงานให้อาสาสมัครในพื้นที่เป็นผู้เข้าไปให้ความช่วยเหลือเพราะทราบเส้นทางของผู้ประสบภัยดีกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ภาครัฐ ความ ช่วยเหลือในกรณีที่เร่งด่วน เกิด ไทย และต้องการแบ่งความทุกข์ของเพื่อนร่วมประเทศ
โดยขณะนี้ได้สร้างเครือข่ายสปภ.ตำบลขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการประสานงาน
ทุกคนนี้ ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นอาสาสมัครสปภภาคประชาชน
ซึ่งกระบวนการนี้ได้ประสานงานกับสปภ.ภาครัฐมาโดยตลอด
ภาคประชาชนตั้งศูนย์อำนวยการอยู่ที่สนามบินดอนเมือง
นายสมบัติยังกล่าวอีกค่ะว่านอกจากนี้ทางเครือข่ายได้ระดมอาสาสมัครกว่าหนึ่งร้อยราย
ภาค จะต้องการอาสาสมัคร มาก เสนอนายกรัฐมนตรีให้มีสปภตำบล
มาทำเสื้อชูชีพจากขวดพลาสติกเพื่อนำไปบริจาคให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่อีกด้วย
ช่วยทำหน้าที่ตรวจสอบ ความเดือดร้อนรายตำบล
ซึ่งขณะนี้ต้องการอาสาสมัครและขวดพลาสติกเปล่า
ซึ่งจะเป็นการทำงานแบบบูรณาการ
ขนาดหนึ่งจุดห้าลิตรเป็นจำนวนมากนะคะ
ให้ความช่วยเหลือ กระจายไปถึงในทุกพื้นที่เดือดร้อนภาคประชาชน
หากใครต้องการบริจาคสามารถนำไปได้ที่อาคารท่าอากาศยานดอนเมืองชั้นสอง
ได้รับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
บูธของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ
และ สาธารณะ ซึ่งนอกจากแรงและ
แต่ทั้งหมดคือช่วงเวลาฝ่าวิกฤตน้ำท่วมในช่วงนี้นะคะ ThaiPBS ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่และยังคงเป็นศูนย์ประสานความร่วมมือและประสานความช่วยเหลือที่จะให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ค่ะในช่วง สิบเก้านาฬิกาเรากลับมาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นและหลังจากนั้นเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งคืนนี้วันนี้ดิฉันจีรชตาเอี่ยมรัศมีและคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ